การวางฟังก์ชันการเลือกเฟอร์นิเจอร์ให้เหมาะสมกับการใช้งานควรเลือกอย่างไรครับ วันนี้เรามาอยู่กันตรงพื้นที่ต่อเติมดาดฟ้ากัน
ชั้น ชั้นดาดฟ้า
ใช่ครับตรงนี้เราต่อเติมเป็นห้องอะไรครับคุณโอม
ครับ ตัวนี้เป็นห้องอเนกประสงค์ครับ ในการเลือกฟังก์ชันเบื้องต้นเนี่ยครับ
ครับ
เราควรรู้ก่อนว่าเราต่อเติมเนี่ย เราอยากจะต่อเติมห้องเล็กๆ ข้างบ้านสักห้องนึง
ครับ
เราจะใช้เป็นห้องอะไรเนี่ยเราควรรู้ก่อน อย่างเช่นว่าห้องครัว ห้องนอน หรือห้องนั่งเล่น ผมยกตัวอย่างเป็นห้องนอนแล้วกันครับ ชั้นบนเนี่ยลูกค้าท่านอยากจะทำเป็นในส่วนห้องนอน คือเราจะอยู่ใช้อาศัยกี่คนกี่ท่าน ก็จะได้รู้ว่าสเปซหรือพื้นที่เนี่ยเราควรจะใช้ความกว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ เพื่อที่จะไปเลือกวัสดุเฟอร์นิเจอร์อีกที
แล้วถ้าพื้นที่ตรงนี้เป็นที่แคบแต่ว่าลูกค้ามีความประสงค์อยากจะอยู่กันสองคนสามคนขึ้นไปประมาณนี้
ครับ คืออยู่หลายท่านใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
สมมุติว่าถ้าเป็นพื้นที่แคบเนี่ยผมให้ไอเดียเล็กๆอย่างนี้ว่าต้องมีการตัดฟังก์ชันใดฟังก์ชันหนึ่งออกอ่าอย่างเช่นอะไรที่สำคัญการนอนการแต่งตัวอะไรเงี้ย
อ่า ครับ
walk in closet แต่อะไรที่เราต้องตัดออกได้เนี่ยก็ต้องมาคุยกันสิ่งสำคัญก็ยังอยู่ไว้
ครับ ครับ
พื้นที่ก็ยังดูกว้างแล้วก็อยากจะใช้สอยได้มากขึ้นด้วยเป็นไอเดียที่จะเลือกได้
ครับและนี่ก็เป็นไอเดียเล็กๆน้อยๆที่เราจะมาแบ่งปันกันนะครับยังไงก็ติดตามกันได้นะครับกับเราสยามอภิเรือง
เรื่อง
เรื่องก่อสร้าง
การก่อสร้างที่มีคุณภาพนั้น สยามอภิเรือง